แล้วก็มา31แล้วก็มา1 บาทแล้วกันเนาะเพราะอันนี้เจ้านี้เขาไม่มี5 บาทมา เขาไม่มีอ่ะดูนี่สิ10 บาทมีอีกปีหนึ่งอ๋อนี่41นี่นะอ่ะแล้วเขามี4อ๋อนี่อยู่ในถุงอ่ะ41โอเคนี่เลยนะคะเหรียญที่ป้านาถรับซื้ออันนี้ก็สวยค่ะ นี่เขาผ่านใช้น้อยเห็นไหมคะเขาสวย สภาพดีนะคะ นี่ค่ะเหรียญ10 บาทปี2541ตอนนี้เหรียญนี้ป้านาถรับซื้ออยู่ที่50 บาทแต่ต่อจากนี้ไปอาจจะได้ลดราคากันแล้วนะคะอาจจะเป็น30 40ค่ะด้วยความที่เศรษฐกิจแบบนี้นะคะนักสะสมไม่นิยมนะคะขายต่อยากมากขายไม่ได้เพราะฉะนั้นก็จึงรับซื้อก็ไม่จำเป็นคือขายไม่ได้แล้วจะซื้อมาทำไมใช่ไหมคะ ก็จึงต้องหยุดซื้อ ค่ะหยุดซื้อหรือไม่ก็ซื้อถูกลงถ้าได้ราคาถูกแล้วก็อาจจะซื้อมาเก็บไว้แต่ถ้าราคาสูงเราก็ไม่ไหวเราก็ไม่เอาแล้วนะคะก็หยุดดีกว่านะคะซื้อมาแล้วขายไม่ได้ค่ะ10 บาทเมื่อกี้บอกจำนวนผลิตหรือยังวะ10 บาทปี2531จำนวนผลิต 60,200 เหรียญค่ะ10 บาท2531จำนวนผลิต 60,200 เหรียญ10 บาทปี2541จำนวนผลิต 980,000 เหรียญเห็นไหมคะจำนวนผลิตน้อยมาก เป็นเหรียญหมุนเวียนนะคะไม่ถึงล้านเหรียญไม่ถึงล้านเหรียญทั้งสองพศเลยนะคะ31 60,200 เหรียญ41 980,000 เหรียญเห็นไหมคะ อย่างนี้แหละค่ะป้านาถถึงได้แนะนำให้ นักสะสมรุ่นใหม่ สะสมเหรียญหมุนเวียน ค่ะเนี่ยแหละค่ะเหรียญหมุนเวียนที่เป็นสตังค์ทอนนะคะแบบนี้เลยน่าเก็บสะสมค่ะเพราะเป็นเหรียญหมุนเวียน แล้วจะหายากแล้วณปัจจุบันนี้ถูกเรียกเก็บเข้ากรมเข้ากระทรวงหมด จะเหลือ เฉพาะรัชกาลที่10นะคะรัชกาลที่9จะไม่มีแล้วค่ะเหรียญเขาตั้งเป้าว่าจะให้เก็บให้หมดภายในกี่ปีอ่ะ10 ปีใช่ไหมคะอันนี้ก็มาถึง5 ปี6 ปีแล้วอ่ะนะคะมันก็จะต้องเห็นไหมเขาก็ต้องเร่งเก็บละเร่งเก็บให้เสร็จปี61ปีนี้ถึงปี58 61 58 6 ปี6 ปี7 ปีแล้วอ่ะเข้าปีที่7เห็นไหมคะ ตอนนี้ที่สตังค์ทอนทั่วไปที่เราเห็นน่ะจะมีแต่รัชกาลที่10ใช่ไหมคะจะหมดแล้วจริงๆค่ะ ใกล้ใกล้แล้วจะหมดแล้วนะคะ หาเก็บไว้นะคะ หาเก็บไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ3พศนี่ยังไงก็มีอนาคตแน่นอนยังไงก็ขายได้ค่ะ31นะคะ รับซื้อ500ถึง 1,000 บาท41รับซื้อ30ถึง50 บาท42รับซื้อเหรียญละ20 บาท ราคารับซื้อปัจจุบันนี้ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ